สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ การรักษาพระศาสนาเนี่ยเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัทสี่ นี่คือสิ่งที่พุทธเจ้านะครับนะได้ตรัสสอนบอกกล่าวเอาไว้นะว่าศาสนาพุทธเนี่ยนะครับไม่ได้มีไว้เฉพาะให้ภิกษุนะหรือภิกษุณีนะหรือนักบวชดูแล นะไม่ได้นะให้ไว้เฉพาะนะครับเอ่อเรียกว่าอุบาสกอุบาสิกาดูแล ต้องช่วยกันดูแล คราวนี้การช่วยกันดูแลเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของพุทธบริษัทสี่นะการดูแลจึงเรียกว่าสำคัญคือจะต้องมีการตรวจสอบตรวจเช็คตรวจทาน นะพูดง่ายคือนะอุบาสกอุบาสิกาก็ต้องดูแลในเรื่องของ เอ่อภิกษุภิกษุณีนักบวช นะถึงเรื่องสิ่งต่างๆนะว่าทำถูกต้องนะตรงตามพระธรรมวินัยหรือไม่ ส่วนภิกษุนะภิกษุณีนะครับก็ต้องเรียกว่ามีหน้าที่หลักเลยเพราะว่าอยู่ในยูนิฟอร์มเครื่องแบบในการเผยแผ่พระศาสนา นะก็คอยอบรมสอนนะชาวบ้านฆราวาสนะเพื่อดับความทุกข์นะเพื่อให้ใช้ชีวิตเนี่ยอยู่บนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการนั่นเองนี่คือตรงคำสอนพระพุทธเจ้า แต่ว่าปัญหาก็อาจจะเกิดขึ้นได้โดยที่นักบวชนะภิกษุภิกษุณีแม่ชีในการสมัยนี้ หรือว่าชาวบ้านฆราวาสอุบาสกอุบาสิกา ที่เมื่อได้ปริยัติธรรมนะแล้วก็ยังไม่ปฏิบัติธรรมหรือปฏิบัติธรรม นะไปถึงปฏิเวธธรรมแต่ไม่ตรงกับปริยัติธรรม ความที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนในปริยัติปฏิบัติปฏิเวธไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีนักบวช อุบาสกอุบาสิกาที่เป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ยแล้วมาเผยแผ่ธรรมสอนธรรมเนี่ย ตรงนี้แหละครับคือความอันตรายเพราะว่าจะเป็นการบิดเบือนพุทธพจน์พุทธวจนะ ทำให้พระสัทธรรมแท้บิดเบือนไปทำให้แผนที่คำสอนพระพุทธเจ้าพุทธพจน์พุทธวจนะในพระไตรปิฎกบิดเบือนไปในที่สุดจะทำให้แผนที่นี้อันตรธานหายไปกลายเป็นแผนที่ปลอมเราเรียกว่าพระสัทธรรมปฏิรูป มันก่อนที่ภิกษุภิกษุณีนักบวช ชาวบ้านฆราวาสอุบาสกอุบาสิกานะจะเผยแพร่คำสอนพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะเรื่องของอริยสัจธรรมเรื่องของโลกุตตรธรรมมรรคผลนิพพาน เราจึงควรปริยัติปฏิบัติปฏิเวธให้ตรงเสียก่อน จะเป็นการรักษาพระศาสนา แต่ถ้าเราปริยัติปฏิบัติปฏิเวธไม่ตรงแล้วเราไปเผยแผ่คำสอนพระพุทธเจ้า ทำให้พระศาสนาบิดเบือนไปคำสอนพระพุทธเจ้าบิดเบือนไปพระไตรปิฎกบิดเบือนไปจะมีโทษมากกว่ามีคุณ จะไม่ใช่การรักษาศาสนาแต่จะเป็นการทำลายศาสนาทางอ้อมโดยไม่รู้ตัว ผมเชื่อว่าทุกคนพยายามที่จะรักษาศาสนาแต่เนื่องจากว่า การจะรักษาศาสนาได้จะต้องรู้จริงในคำสอนพระพุทธเจ้าแต่ว่าผู้ที่เผยแผ่ศาสนาจริงๆแล้วเนี่ยต้องไปถึงปริยัติปฏิบัติปฏิเวทครบ รู้แจ้งเห็นจริงขั้นต้นก็ต้องบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันขึ้นไป เมื่อกล่าวสัจธรรมความจริงซึ่งมีหนึ่งเดียวปรากฏอาการของจิตมรรคสมังคีมรรคจิตผลจิตซึ่งในส่วนโลกุตรธรรมเนี่ยนะซึ่งเราสรุปย่อว่ามรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งจะไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน มรรคจิตนะครับตามมาด้วยผลจิตนะเป็นขั้นขั้นสี่ขั้นโสดาปัตติมรรคจิตโสดาปัตติผลจิตสกิทาคามิมรรคจิตสกิทาคามิผลจิตอนาคามิมรรคจิตอนาคามิผลจิต อรหัตตมรรคจิตอรหัตตผลจิตเมื่อเกิดปรากฏการณ์ของจิตนี้ขึ้นแล้วเนี่ย นะก็จะเรียกว่าเกิดสัจจะความจริงขึ้นในจิตใจ ผู้ที่รู้เห็นนะในอริยสัจธรรมนี้ก็เรียกว่าอริยบุคคล รู้เห็นในสิ่งเดียวกันไม่มีหลายนัยยะ กฎแห่งสัจจะมีหนึ่งเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะบอกว่าคับคล้ายคับคาอย่างเงี้ยเราต้องระมัดระวัง เพราะการนำคำสอนพุทธเจ้าไปเผยแผ่ผิดๆบิดเบือนพุทธพจน์พุทธวจนะมันมีโทษมากทำให้แผนที่จริงในพระไตรปิฎกเนี่ยอันตรธานหายไปนะเพราะฉะนั้นการรักษาศาสนาเนี่ยเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัทสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาแต่ การที่เราจะรักษาให้ถูกต้องตรงตามคำสอนพระพุทธเจ้าตัวเราเองต้องปริยัติปฏิบัติปฏิเวทให้ตรงทางถ้าขัดแย้งกันเนี่ยควรจะตรวจสอบตรวจทานตนเองเสียก่อนนะว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวทตรงแล้วหรือไม่ไม่งั้นแล้วการเผยแผ่อาจจะมีโทษไม่ใช่การรักษาแต่เป็นการทำลายแทนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ